อร่อยมากเลยอ่ะหรือว่าเราหิวอ่ะ <laughs> อีกคำหนึ่ง
เรียกว่าอะไร
อืม สุดยอด สวัสดีครับผมอยู่กับช่องนพพัฒน์นัทพบนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะเราจะมาที่งาน Jodd Fair แต่ว่าคอนเทนต์ในวันนี้ของเราก็คือจะเอาของราคา ยี่สิบบาท จากร้านค้าต่างๆนะครับไปบอกว่าซื้อของกินของร้านเขาเว้ยว่าร้านไหนจะสามารถให้เราซื้อกินได้บ้าง ซื้อกิน เดี๋ยวนะผมหมายถึงซื้อของกินนี่แหละแต่ถ้าใครอยากรู้นะครับว่าที่นี่ร้านไหนที่จะได้บ้างในราคา ยี่สิบบาทฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยแล้วก็ไปดูกันเลยว้าว เข้ามาแล้วทุกคนงาน Jodd Fair ปิด ร้านไหนก่อนยี่สิบบาทผมเจอร้านแรกแล้วเป็นหม่าล่า นี่พี่นี่เท่าไหร่บ้างครับ
มีสามราคาจะยี่สิบสิบห้าแล้วก็สิบบาท
อันนี้อะไรอ่ะ เนื้อวัว
เนื้อวัวนะคะ
อ่าไป ยี่สิบ
เริ่มจากร้านแรกเอาสองอย่างนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เอาสองอันนี้ครับพี่
ครับ
นี่ครับพี่ ครับ โอเคได้มาแล้วหม่าล่า อันนี้อะไรอ่ะเนื้อหรืออะไรผมแยกไม่ออกแล้วอ่ะ อืม สำหรับผมคือรสชาติคือคุ้มมากสำหรับยี่สิบบาทอร่อยมาก อร่อยมากเลยอ่ะหรือว่าเราหิวอ่ะ <laughs> คือ เขามีผงหม่าล่าเคลือบลงไปแล้วก็วิธีการก็คือเอาไปปิ้งให้สุกบอกตรงสำหรับผมอ่ะน้ำจิ้มไม่ต้องเลยอร่อยอยู่แล้ว เดี๋ยวโกไปร้านสองกัน ไปกินซูชิไหม
อ่ะพี่เอาไหนเลือกมาได้เลยกี่ชิ้นก็ได้ครับ
ขอบคุณครับ ปึง
สองอัน
สรุปร้านนี้ก็คือจะมีไข่หวานชิ้นละสิบห้าบาทแล้วก็จุ่มวาซาบิดุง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 แบบนี้ กินเข้ามาเต็ม อืม ฟินๆอ่ะอันนี้คือแบบเป็นไข่ล้วนแซลมอน อีกคำหนึ่ง ผมก็ คือบางร้านก็แบบน่ากินนะแต่ว่ามันไม่ตรงคอนเซปต์เราที่แบบว่ายี่สิบบาทอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราเดินวนของกินก่อนก็คือเดินวนตรงนี้ ไม่เห็นบ้างในนั้น มีแบบไหนบ้างครับ
มีแบบเปรี้ยวไม่เปรี้ยวกับวุ้นเส้นแล้วก็ใส่คนครับ
เอาแบบเปรี้ยวไม้หนึ่งครับปึ้ง
ก็คือไม่เกินงบไม่เกินยี่สิบบาท
เออเดี๋ยวเธอกินเลย <laughs> มาแล้ว
อันนี้เรียกว่าอะไร
อืม
ไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอกอีสานปะ เนื้อกรอบๆนะแล้วก็ข้างในแบบแน่นลองดูเลย แน่นมากเต็มปากเต็มคำอ่ะบอกเลย
อิ่มยัง
อืม
อิ่มยัง
อืมครับ
อ๋อเหรอ
อร่อยอร่อยนะไปไปต่อร้านต่อไป อันนี้ก็ยี่สิบเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับเมนูยี่เมนูยี่สิบบาทก็จะเป็นเซตนี้
เอาเอาอันนี้ครับยี่สิบบาท
ทานเลยไหมครับ
ทานเลยครับเรียบร้อยอันนี้ที่เด็ดเลย ได้มาแล้ว
ได้กี่ชิ้น
ยำ ลองก็ลองกินดูหนึ่งสองสามสี่ประมาณสี่ชิ้นผมว่าก็ได้อยู่นะเป็นยำแซลมอนเป็นรสซีฟู้ดลองดู โอ้โหสุดยอด the best อ่ะผมชอบร้านนี้มาก
เอ เอส เอ็ม อาร์
นี่ให้ดูให้ดู
เอ เอส เอ็ม อาร์
นี่ ดูนะ ดูปากผม ได้ยินเสียงไหมฟังเสียง <laughs> สุดยอดอะโอเคไหม
เห็นเลย
อร่อยอร่อยมากอันเนี้ย เราเจออีกร้านหนึ่งแล้วหมูปิ้งไม้ละเท่าไหร่นะครับพี่
ไม้ละสี่บาท
ไม้ละสี่บาทเองโอ้สุดยอดถ้ายี่สิบบาทได้กี่ไม้พี่
ได้ห้าไม้ค่ะ
ห้าไม้เอาห้าไม้ครับผม
ค่ะ เป็นเนื้อล้วนหรือมันคะ
เอาเนื้อล้วนครับ
เนื้อล้วนห้าไม้นะ
ห้าไม้เลยครับหมูปิ้งไม้ละสี่บาทเอง
อิ่มยัง
ฮะ
อิ่มยัง
อิ่มแต่ว่าผมจะกินให้หมดที่นี่เลย <laughs> หาทุกร้านยี่สิบบาทด้วยแหละ นี่ครับยี่สิบบาท ขอบคุณครับขอบคุณครับ หมูปิ้งไม้ละสี่บาท <laughs> เล็กน่ารักจุ๋มจิ๋ม <laughs> อืมแต่ผมว่ามันก็คุ้มค่าการที่สี่บาทนะเนาะของซื้อของขายใช่ไหมเนาะเลยด้วยยุคนี้ด้วยอะไรหลายๆอย่างเนาะผมก็เข้าใจนะ
อันนี้ไม่ใช่หมูปิ้งนมสดด้วยเป็นหมูแบบ
อืมใช่เป็นหมูปิ้งแล้วก็ราดซีฟู้ดแต่เขามีสองน้ำจิ้มนะมีซีฟู้ดแล้วก็มีเป็นน้ำจิ้มแจ่วใช่ไหมเมื่อกี้นี้แต่เนื้อเขาแบบว่านุ่มนะ
ที่นี่เหมาะแบบกินเล่นอ่ะกินหลายๆร้าน
อืม อืมเหมาะกับการกินเล่นแต่จริงนะเนี่ยผมซื้อยี่สิบบาทยี่สิบบาทหลายๆร้านมากินนี่คือแบบอิ่มนะบอกตรงนี่คือแบบผมผมเริ่มอิ่มนะแต่ว่าผมพยายามเพื่อนๆอ่ะพาให้ดูทุกร้านเลยแต่แค่ยี่สิบบาทอ่ะมันซื้อได้แทบจะทุกร้านอ่ะที่ผมเข้าอ่ะเมื่อกี้ก็เห็นกันใช่ไหมอืมสำหรับผมคือแบบบรรยากาศดีอะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็เหมาะกับการมาเดินนะอาหารอร่อยบรรยากาศดีราคาไม่แพงคุ้มค่าเลยแถมอยู่ใกล้ด้วยตอนนี้ก็อยู่แถวแถวเออเซ็นทรัลพระรามเก้าใช่ไหมนั่ง เอ็ม อาร์ ที มาก็ได้ บี ที เอส มาก็ได้แบบสบายสบายเลยเดินทางง่ายเข้าเซ็นทรัลแล้วผ่านแล้วก็เดินแบบพันล้อล้อล้อมานิดเดียวทำถามก็ถึงแล้ว โอ้โหสุดยอดไอ้พวกนี้แบบอากาศไม่ได้ร้อนอะไรมากด้วยไงเนาะบรรยากาศก็ดีโอเคหมดแล้วยี่สิบบาท อืม เจอแล้วอีกร้านหนึ่งขนมโตเกียวมีให้เลือกเยอะมากเลยดูดิทั้งไส้คาสตาร์ดครีมสังขยาใบเตยนูเทลล่าไข่หมูสับเจ้าหวานหรือเอาคาวอ่าเอาสักสองสองอันเนาะสองอันหรือสามอันไปเลยไหม
อันละเท่าไหร่
อันละมีสิบสองบาทสิบหกบาทสิบสี่บาทยี่สิบบาทเอาฝอยทองพอฝอยทองหนึ่งผมชอบกินฝอยทองเพื่อนๆชอบกินอะไรในตรงนี้บ้างก็คอมเมนต์มาได้นะอ่ะอีกอย่างหนึ่งเป็นคาวแล้วกันเนาะเป็น
หมูสับไข่มีปะ
ไข่หมูสับเอาหนึ่งหรือสอง
หนึ่ง
ผมเอาเนี้ยสามอันแล้วกัน เนี่ยครับพี่ โอเคเท่าไหร่นะครับพี่เมื่อกี้นี้สี่สิบหกบาทขอบคุณครับ ตึงตึงตึงได้มาแล้วไม่ถึงยี่สิบบาทตามที่เราบอกเมื่อกี้นี้เลยสุดยอดโอ้ดูไส้ดิ เดี๋ยว เดี๋ยวทอนตังค์ก่อนนะเดี๋ยวกิน ขอบคุณครับ นี่ซื้อมาสามไส้เลย จำไม่ได้แล้วเมื่อกี้นี้ตอนเลือกอะไรก็ตามนั้นแหละอันนี้เป็นสังขยาแล้วก็มีเอ่ออะไรนะเหลืองๆเรียกว่าอะไรนะ <laughs> คอมเมนต์บอกมาหน่อยดิ เรียกอะไรฝอยทองฝอยทองเออฝอยทองนะ อืม อย่างแรกเลยคือ แป้งนุ่มมาก แล้วก็ไส้แบบเต็มเต็มเนี่ยอ่ะเว้ย อือหือสุดยอดอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดชิ้นนี้จะเป็นยี่สิบบาทนะอืมมันมียี่สิบบาทมีสิบสองบาทมีสิบสี่บาทอะไรอย่างเงี้ย นะ อืมสุดยอด มาอันต่อไปเนาะก็จะเป็นหมูสับนี่เป็นไข่หมูสับเนาะ อือหือ สุดยอด มีความเค็มของเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเหมือนซอสที่ใส่เข้าไปด้วยอ่ะแล้วก็พริกไทยแล้วก็มีแบบหมูสับเข้าไปด้วยสุดยอด ต้องตบปิดท้าย ของคาวด้วยของหวานแบบนี้แหละ เยี่ยมไปเลย
เพราะว่าถ้ากินข้าวไม่กินหวานนั้น
แล้วก็มาอยู่ที่นอกงาน Jodd Fair แล้วนะครับผมอันนี้เราซื้อกลับบ้านด้วยเนาะก็เมื่อกี้นี้ผมไปกินมาหลายร้านมากๆเลยผมเตรียมเงินบอกตามตรงเตรียมเงินมาแค่แบบสี่ร้อยบาทนะแล้วก็ใช้ไม่หมดเลยตั้งแบบร้อยสองร้อยอ่ะรวมๆแล้วใช้แบบประมาณสองร้อยหรือสองร้อยกว่าบาทนั่นเองอ่ะแต่บอกได้เลยว่ามันจะได้กินหลากหลายแบบอิ่มแป้มากๆได้เลือกสรรหลายอย่างและแต่ละอย่างก็คือคุ้มนะยี่สิบบาทนี่คือดูเหมือนแบบมันนิดเดียวเนาะมันถูกมากแต่ว่าแต่ละร้านนี่คือแบบให้เราคุ้มค่ามากๆเลยยังไงก็เชิญชวนเพื่อนๆนะลองมาที่งาน Jodd Fair ดูนะครับผมใกล้ๆเซ็นทรัลพระรามเก้าเนาะนะครับยังไงวันนี้ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้อยากให้เราไปกินที่ไหนอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเราเป็นกำลังใจด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปพักผ่อนก่อนละกันนะครับอิ่มเหลือเกิน กินเยอะเริ่มหิวน้ำแล้วผมว่าจะหาร้านน้ำท่าหน่อยจะมีร้านไหนที่แบบว่ามียี่สิบบาทไหม
ไง
ฝากเขานะให้เขาซื้อของเล่นด้วย
เจอพอดีเลย
อะไร
เล่นมุกดีกว่า
อะไรอะ
มะม่วง
mango โหส่งส่งเป็นไหมเนี่ย
Yellow Yellow
ส่งเป็นไหมเนี่ยเอาใหม่เลยคัดใหม่เลย
เนี่ยเจอแล้วมะม่วง
อะไร
เล่นมุกดีกว่า
อะไร
นี่มะม่วง
mango
สีเหลือง
yellow
อีโต
มีดต้องส่งมา